วันนี้พามาชมงานสีที่ร้านกันบ้างนะครับ ใครจะเชื่อครับว่ารถกระบะหัวเดียวเนี่ยดูแล้วแน่ๆว่าต้องไปใช้ลุยแน่ๆนะครับเพราะเป็นโฟร์ด้วยเข้าไร่เข้าสวนอยากรู้ไหมว่าคันนี้มาทำอะไรอ่ะเดี๋ยวมาคุยกัน สวัสดีครับพี่ก๊อฟครับ คันนี้มาทำอะไรครับผม
ไอ้เคลือบแก้วครับแล้วก็พ่นกันสนิมครับเป็นเซ็ต
อ๋อ
combo
อ๋อ combo set เคลือบแก้วเหรอครับ
ครับ ใช่ครับ
โอ้กระบะหัวเดียวเคลือบแก้วด้วยเหรอ
เคลือบครับพี่
โอ้สุดยอดเลยนะครับตอนแรกผมนึกว่าแค่มาขัดสีธรรมดาอันนี้มาเคลือบแก้วด้วยอ่าเห็นไหมครับว่าผิวสีเนี่ยถึงว่ามันจะยังดูใหม่เนาะแต่ว่าผิวสีเนี่ยมันก็จะเป็นลายๆแบบนี้นะครับเห็นวงก้นหอยเนาะวงก้นหอยเนี่ยมันมันจะเป็นตัวบอกได้เลยว่าสุขภาพผิวสีของรถมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการขัดอะไรครับ
ไอ้ขัดละขัดเบอร์หนึ่งครับ
อ่าขัดเบอร์หนึ่งก็คือใช้ลบรอยพวกนี้แหละนะใช้ลบรอยพวกนี้แหละนะครับให้ดูตรงนี้นะครับเห็นไฟไหมเห็นไฟไหมไฟมันจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะลายๆแบบนี้ในส่วนที่ขัดแล้วเห็นไหมดวงไฟมันจะกลมมันจะกลมมันจะชัดนะครับเมทัลลิกมันจะขึ้นดีกว่าเห็นไหมเห็นไหมมันจะกลมชัดไม่มีรอยใยแมงมุมนะ อ่าไม่มีรอยใยแมงมุมเลยมันจะชัดๆแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ากลับไปดูส่วนนี้นะครับไปดูส่วนนี้เอาเอาไฟลักษณะเดียวกัน เห็นไหมว่ามันจะมีเส้นใยอยู่นะครับ เห็นเส้นใยไหมมันจะแตกพร่าเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นไฟใช้ส่องรอยนะครับ หลังจากที่น้องเขาขัดสีเบอร์หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเอามาพ่นกันสนิมก่อนเพราะว่าถึงคิวพ่นกันสนิมพอดีหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวกลับมาขัดสีเบอร์สองปรับสภาพเช็คผิวกันอีกทีหนึ่งในขั้นตอนสุดท้ายนะครับเพื่อให้ได้ผิวที่สวยที่สุดนะครับแล้วก็ค่อยไปล้างเคลียร์คราบมันแล้วก็เอาเข้าตู้ทำ ไอ พี เอ เคลียร์คราบมันจากน้ำยาขัดทั้งหมดเก็บความเรียบร้อยของผิวทั้งหมดอีกทีหนึ่งนะครับดูเยอะเนาะแล้วสุดท้ายถึงจะลงเคลือบแก้วได้โอเคป่ะแล้วก็ลงเคลือบแก้วไว้ก็ต้องทิ้งข้ามคืนไว้คืนหนึ่งเพื่อให้น้ำยาเคลือบแก้วเซ็ตตัวนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูต่อเนื่องกันจ้ะ น้องนัทครับอันนี้ถอดยางอะไหล่รถลูกค้าทำไมครับ
ไอ้พ่นกันสนิมครับพี่ล้างช่วงล่าง
อ๋อ โอเคพ่นกันสนิมนะครับเวลาล้างช่วงล่างก็จะถอดยางอะไหล่ให้ด้วยนะครับ
ในขั้นตอนแรกที่เราจะพ่นกันสนิมได้เนี่ยเราก็ต้องจัดการล้างช่วงล่างให้มันสะอาดก่อนนะครับก็จะต้องถอดทั้งยางอะไหล่ลงมาแล้วก็ถอดบังแคร้งนะครับแล้วจัดการลงน้ำยาสลายคราบมันสลายคราบโคลนที่ช่วงล่างนะครับเพื่อให้ผิวของช่วงล่างเนี่ยมันไม่มีความมันอยู่เลยเพราะเวลาเราพ่นไปเนี่ยถ้าผิวมันๆเนี่ยมันจะจับไม่ติดนะครับ
ที่เห็นไปก็คือน้ำยาสลายคราบนะครับฉีดโหดเหมือนโกรธเมียกันเลยทีเดียวนะครับ ฉีดเยอะขนาดนี้เนี่ยพี่ๆเขาไม่ว่าว่าเปลืองเหรอครับ
ไม่ว่าครับ
ทำไมถึงฉีดเยอะขนาดนี้ครับ
อ่ามันจะได้ล้างสะอาดครับ
หลังจากที่ฉีดน้ำยาสลายคราบเนี่ยจนทั่วแล้วนะครับ เราก็จะทิ้งให้มันทำปฏิกิริยาสักนิดนึง สังเกตไหมครับ ปลายปลายของฟองที่มันกำลังจะหยดนะมันจะมีสีน้ำตาลน้ำตาลอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันจะเป็นสองส่วนนะครับ ก็จะเป็นพวกคราบโคลนที่สกปรกด้วยกับอีกอันนึงเนี่ย ถ้ามันเป็นแบบว่าใสๆแล้วก็มีน้ำตาลอยู่ตรงปลายๆอ่ะแบบเนี้ยเนี้ยคือคราบมันสังเกตไหมตรงยางหุ้ม Rack Power เนี่ยจะมีฟองลักษณะเนี้ยค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่ามันมีความมันที่มันสะสมอยู่บนช่วงหน้าของรถเรานะครับ ไม่ว่าจากการใช้งานจากจระบีจากที่เราไปถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์หรืออะไรพวกเนี้ยนะครับ มันก็จะจับตัวที่ช่วงล่าง ดังนั้นเนี่ยขั้นตอนการล้างเนี่ยเราจะเคลียร์เอาความมันออกจากพื้นผิวให้หมด รวมถึงล้างพวกโคลนทรายที่มันติดช่วงล่างเราเนี่ยออกไปจากผิวด้วยนะครับ เวลาที่ล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปดูตอนแห้งอีกทีหนึ่งผิวของช่วงล่างอ่ะมันจะดูสีด้านๆไปเลยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆไม่หลงเหลือความมันเลย ถึงตอนนั้นนะเราถึงจะพ่นกันสนิมได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ในกระบวนการล้างน้องก็จะแหย่ทุกซอกนะครับ ตามรูไหนที่แหย่เข้าไปอัดเอาทรายเอาโคลนออกมาได้เนี่ย ก็พยายามล้วงให้ทุกๆจุดนะครับยางอะไหล่ก็ยังล้างให้เลย ก็อัดน้ำแบบนี้เห็นไหม เดิมทีล้อมามันสกปรกมากอพอล้างเสร็จเนี่ยล้อใสวิ่งเลย สีเงินแวบเลยนะครับ ก็จัดไปครับล้างกันแบบสุดๆแหละเนาะ ล้างด้านใต้ล้างด้านข้างไม่พอนะครับ ก็ต้องแหย่ไปกวาดด้านบนด้วยนะครับ เพราะว่าเราพยายามที่จะพ่นให้ได้ทุกซอกทุกมุม เราก็จะเคลียร์ความสะอาดก่อนทุกซอกทุกมุม เช่นกันเลยเนาะอัดจากด้านบนลงมาด้วยเนาะ
เฉพาะขั้นตอนที่น้องเขาล้างช่วงล่างเนี่ยนะครับ ก็ปาเข้าไปเนี่ยจะชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ ยังไม่เสร็จเลย คือนอกจากล้างจากใต้ท้องล้างจากด้านข้างแล้วเนี่ยเอ่อเอาลงมาข้างล่างจะต้องกวาดด้านบนของชิ้นส่วนด้วย เพราะว่ารถกระบะเนี่ยมันจะยากมากตรงที่ว่ามันจะมีทั้งกระบะวางบนแชสซี มันจะมีเหล็กมีร่องมีรูมีรอยต่อค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นซอกเล็กๆน้อยๆเนี่ยน้องเขาพยายามที่จะล้างให้สะอาดมากที่สุดนะครับ ก็เลยใช้เวลาเป็นชั่วโมงแหละนะครับ
หลังจากที่เราล้างละเอียดจนเป็นที่พอใจแล้วนะครับ เราก็จะเอาลงมาแล้วขยับรถเข้าไปลายสำหรับการพ่นกันสนิมต่อนะครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้เนี่ยก็จะเริ่มกระบวนการถอดล้อทั้งสี่นะครับ โดยการขึ้นแม่แรงลอยสักนิดนึงคลายน็อตก่อนนะครับ แล้วก็เอาตัวลิฟต์เนี่ยยกขึ้นสักนิดนึงมันจะทำให้ถอดล้อได้ง่ายขึ้นอ่ะเราก็จะเอาล้อมาตั้งตามตำแหน่งไว้นะครับ ล้อไหนล้อนั้นไม่มีการสลับกันนะครับ หลังจากนั้นก็จะเริ่มเป่าช่วงล่างนะครับ เห็นไหมผิวผิวอย่างที่ผมบอกไป ผิวมันจะออกเป็นด้านๆเลยนะครับ บางทีเนี่ยเราไปเข้าคาแคร์เวลาเขาพ่นแว็กซุ้มล้อมาเนี่ยความมันพวกนั้นแหละที่มันสะสมติดช่วงล่างเราอยู่นะครับ ดังนั้นก่อนพ่นกันสนิมทุกครั้งเนี่ยเรื่องความมันเป็นเรื่องสำคัญเลย ต้องเคลียร์ออกให้หมดจริงๆนะครับ หลังจากนั้นก็จะปรับสภาพพื้นผิวนะครับ อย่างคันนี้ช่วงล่างค่อนข้างดี มีสนิมรอยต่อบ้างเล็กๆน้อยๆ อันนี้ถือเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ รถมันใช้งานมันก็ต้องมีบ้างเล็กๆน้อยๆ
บอกอย่างนี้ดีกว่าว่า Revo หัวเดียว โฟร์วินคันนี้ถึงจะเป็นรถที่ใช้ลุยนะ ก็คือ โฟร์วินมันต้องลุยอยู่แล้วแหละ ไม่งั้นจะซื้อโฟร์ไปทำไมใช่ปะแต่ลูกค้าดูแลดีมาก ดูแลดีมาก ดูสภาพช่วงล่างแล้วไม่มีผุเลยนะครับ แต่ว่ามีสนิมแบบจุดสนิมผิวขึ้นประปราย แล้วก็โดยเฉพาะตัวรอยต่อรอยเชื่อมอะไรเงี้ย ก็จะเริ่มเห็นสนิมเริ่มเริ่มมีแล้ว แต่ว่าลูกค้าตัดสินใจป้องกันไว้ก่อน ถือว่าลูกค้ารักรถมากๆ น่าจะดูแลล้างช่วงล่างเป็นประจำนะครับ ไม่หมักหมม ไม่หมักโคลนอะไรเงี้ย มันก็เลยยังไม่ได้เป็นสนิมอะไรเยอะ อันนี้น้องเขาก็จะขัดสนิมตัวที่เป็นรอยต่อรอยเชื่อมอะไร แล้วก็จุดๆเล็กๆน้อยๆเพื่อให้มันแบบได้คุณภาพงานที่ดีนะครับ เล็กๆน้อยๆก็คือขัดให้อยู่แล้ว โอเค ไปดูกัน ก็จะมีส่วนที่เป่าแห้งด้วยเนาะ เป่าให้แห้ง เพราะว่าวันนี้อากาศมันก็ชื้นๆฝนตกนะครับ เนี่ยตะกี้ที่เราเห็นการว่าเป็นสนิมเนี่ย อันนี้น้องเขาก็ขัด พวกสนิมขอบๆผิวๆนี้ให้นะครับ แต่ส่วนโดยส่วนใหญ่ชิ้นส่วน โดยชิ้นส่วนส่วนใหญ่ก็ยังดีอยู่นะครับ อ่าอันนี้ก็น้องเขาก็ขัด มันก็จะมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไร นะครับ ก็ไล่เคลียร์ตามพวกรอยต่อพวกนี้เล็กๆน้อยๆก็เดี๋ยวไล่ขัดไล่เก็บให้ แถวเนี้ยพี่เกณฑ์ แต่ว่าระวังสายให้นิดนึงนะครับ อ่าก็ เวลาพ่นไปเนี่ยตามรอยต่อมันจะได้ยึดเกาะยึดเกาะได้ดีนะตาม เวลาเราพ่นไปตามรอยต่อจะได้ยึดเกาะได้ดีนะครับ โอเค
หลังจากที่ช่วงล่างแห้งแล้วนะครับ ขัดสนิมเก็บตามจุดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าสู่กระบวนการพ่นนะครับ เรื่องของการพ่นเนี่ยต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้ใช้เวลาในการพ่นนานนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าที่จะมาพ่นได้เนี่ยมันก็จะต้องผ่านรายละเอียดตามที่เราเห็นเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ แต่ละขั้นตอนใช้เวลาอยู่นะครับ เราพยายามที่จะ ทำให้งานออกมาดีที่สุดนะครับ แต่ในบางครั้งเนี่ยน้องๆที่พ่นไป อันนี้พูดตามตรงนะครับ น้องๆที่พ่นไปเนี่ยบางทีนะครับ เมื่อพ่นไปนานๆเนี่ยตาเนี่ยมันจะเริ่มฝ้า มันจะแยกไม่ออกระหว่าง พ่นแล้วกับยังไม่ได้พ่นนะครับ ในบางจุดเนี่ยอาจจะบกพร่องไปเล็กๆน้อยๆเนี่ยตอนที่จะส่งลูกค้าเนี่ยก็จะมี คิว ซี คอยดูให้อีกครั้งหนึ่งเก็บตามจุดเล็กๆน้อยๆที่อาจจะพลาดนะครับ แต่ส่วนถ้ามันพลาดจริงๆอีกนะครับ ที่ร้านเรามีเช็คงานฟรีให้หนึ่งครั้งนะครับ ก็หลังจากที่พ่นไปเนี่ยเพื่อความมั่นใจของลูกค้าก็เอาเข้ามาเช็คกันได้นะครับหนึ่งครั้งอันนี้คือฟรี
ตามที่เห็นเลยนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรแหละหนึ่งคัน นี่เดี๋ยวให้น้องเขาพ่นกันให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวพาไปดูอีกทีนึง
ต้องสารภาพนิดนึงนะครับ หลังจากที่ถ่ายช็อตตะกี้เสร็จผมก็ติดงานยาวเลยไม่ได้ไปถ่ายตอนที่พ่นเสร็จนะครับ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายตอนที่ขัดละเอียดแล้วก็ เสียดายจัง แต่ซึ่งตอนนี้น้องเขาก็ขัดละเอียดเอาเข้าตู้เตรียมเคลือบแก้วแล้วนะครับ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนอะไรครับพี่ต้นครับ
ไอ พี เอ ครับผม
อ่า ไอ พี เอ คืออะไรครับ
แอลกอฮอล์ครับ
อ่า
ล้างความมันครับผม
อ่าล้างความมันจากคราบน้ำยาขัดที่เราขัดเมื่อตอนกลางวันนะครับ
ใช่ครับผม
วันนี้งานแน่นจริงๆ พอ ไอ พี เอ เสร็จก็จะต้องทำอะไรต่อครับ
เคลือบเลยครับ
อ่า ก็เคลือบแก้ว
ครับ
นะครับ โอเค งั้นวันนี้เราไปดีกว่า น้องๆทำ โอ ที กัน
ครับ